แต่แซ่บพูพูใหญ่ๆเลยนะคะ มันเนื้อมันข้างใน นะ อืม อืม สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายบ้านเฮาสู้ขู่สู่คนมาพอกับสาวตายคือเก่าพี่น้องจ๋ามื้อนี้สาวตายพาพี่พาน้องเฮามากินนี่เลยพี่น้องจ๋าข้าวเหนียวมะม่วงเอ้าบ่แม่น <laughs> ข้าวเหนียวทุเรียนพุ่นเด้เล่นมุกบ่ตลกดอกพี่น้อง <laughs> ใส่อันข้าวเหนียวเฮาก็ใส่สีผสมอาหารเอาเนาะพี่น้องสีต่างๆสีขาวสีธรรมศาสตร์สีส้มสีเขียวสีฟ้าก็ว่ากันไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นข้าวเหนียวมูนนั่นแหละจ้ะ แต่แซ่บพูพูใหญ่ๆเลยนะคะ เป็นทุเรียนไอ้ ภูเขาไฟหมอนทองภูเขาไฟพี่น้อง อืม อร่อยมาก ซิมคำแรกเลย อืม กะทิ อืม แซ่บพี่น้อง มาจ้ะ มีอันเฮ็ดใส่กล่องไว้ ก็มี สิเอาไปฝากไอ้ เอาไปฝากแม่หมู่เพิ่นมาจากเมืองไทยมาถึงเมื่อคืนนี่ อืม อืมหวาน หวานหอม อืม ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าทุเรียนเนาะพี่น้องเนาะ อืม ชิม อืม หวานอีหลีพี่น้อง สไตล์มักกินแบบอืม กรอบนอกนุ่มในเนาะ อืม สองกิโลพี่น้อง สี่กล่อง กล่องละ กล่องละครึ่งกิโลไปซื้อเป็นกล่องมา ไปซื้อเป็นทุเรียนเป็นกล่องมาแล้วมาเฮ็ดเอา เฮ็ดเป็นข้าวเหนียวเอา ลองกินสีเขียวสิ สีเขียว อร่อยมาก อืม อืม แซ่บน้อง ช่วงนี้จะได้กินบ่อยแน่ เพิ่นนั่นเอาทุเรียนเข้ามาบ่อย คิดว่าคัดพิเศษพี่น้อง มันหวาน หวานแต่ว่ามันกรอบ อืม ปกติทุเรียน คันจะหวานมันต้องสุกเนาะ มันต้องสุกแต่อันนี้ เนื้อกรอบ กรอบนอกนุ่มในแต่ว่า หวาน อืม มันเนื้อมันข้างใน หนา อืม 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 มันหอม อร่อยมาก อืม อืม สี่ร้อยห้าสิบกรัม ครึ่งโลแหละเนาะพี่น้องเนาะ อืม เกือบครึ่งโล ปกติกะ บางเทื่อก็เห็นห้าร้อยกรัม บางเทื่อก็เห็นสี่ร้อยห้าสิบกรัม กล่องละ เอ่อ สามสิบเก้าเหรียญ สี่สิบเหรียญตีไปซะ สี่สองเป็นแปด แปด แปดร้อย สี่สองเป็นแปด แปดร้อยแปดสิบ เรทไอ้ ยี่สิบสี่บาทเนาะ หนึ่งดอลลาร์ออสเตรเลียเท่ากับยี่สิบสี่บาทไทย แม่นบ่บุ ประมาณนี้ล่ะ เพราะว่าเมื่อ อาทิตย์ก่อนก็โอนอยู่ ยี่สิบสามจุดแปด ยี่สิบสี่ แปดร้อยแปดสิบบาท ครึ่งกิโล คือคือเป็นเงินไทยเนาะ อืม เล็กๆ เออม่วงมอง ใบตองกล้วยก็บ่มี ใบทุเรียนก็บ่มีก็ บักม่วงแหละ อืม เนื้อหนาเนาะ อืม ไฟ ใบเบิร์นจ่อยพี่น้อง หน้าแลเลยพี่นะ หน้ามันขาวหย่อนไฟ ขมิ้น มีอยู่น้ำพอกัน สงสัยสิบ่ได้กินเบิดพี่น้องจ้ะ เพราะว่า เนี่ยมันร้อนใน นี่ก็เกือบสองกิโลอะ ขออนุญาตเก็บชิ้นนี้ไว้ เบิดแล้วพี่น้อง <laughs> ทุเรียนสองกิโล <laughs> เพิ่นเนี่ย กินคันกินอีกผู้หนึ่งนี่ฮ้อนออกฮ้อนแน่ๆ อืม ทุเรียนกินได้อยู่ประมาณครึ่งโลครึ่ง เราก็สามารถกินได้อีกอยู่ ว่า เราถึงอิ่มบ่ทันอิ่มหรอก <laughs> ว่า มันสิออกฮ้อนเนี่ยเฮาน่ะสิตายพี่น้องพี่น้อง อืม อืม จับ กินทุเรียน เขาบอกให้กินเออโค้กกินเหล้ากินเบียร์ตามเลยพี่น้อง ตายแท้ๆ พี่น้องยิ่งข่าวว่า นอกกินทุเรียนแล้วนอก ย้อนว่ากินเป๊ปซี่บ่ซั่นก็กินเหล้ากินเบียร์ตาม นอกทันที แก่งกองดองเลยล่ะ <laughs> บางคนนี่กองดองเลยเอาบ่ทัน โอ้ยแซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็ไปไวมาไวเนาะบ่ได้โดนได้นานอิหยัง กินทุเรียน ซื่อๆดอกอยาก โดนๆเที่ยดอกได้กินบ่ได้กินดุ มันแพง <laughs> ไปแล้วพี่น้องจ๋า ขอบคุณขอบคุณพี่น้องสู้ผู้สุคนที่ติดตามรับชมสไตล์ขอให้มีความสุขหลายๆโอ้ จุก <laughs> หวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาสู่สิ่งสู่อย่าง โอ้พี่น้องเอ้ยหลอดบ่เนาะไป <laughs> มันคือเป็นจุกๆไปเนี่ยออกฮ้อนสิออกฮ้อนเด้อพี่น้องตายละ ไปจ้าพี่น้องจ้าพบกันคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า